เราก็ได้ตระเตรียมนะครับ เครื่องดงเครื่องดื่มอาหารว่างให้ท่านที่โต๊ะ อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับก็ต้องที่มาร่วมงานในวันนี้ให้ด้วยนะครับผม
เจ้าบ่าวจำพ่อเจ้าสาวกัน เอาไปเอามาก็เป็นดองกันเนาะ
แล้วเราก็มีนะครับจุดของชำร่วยทุกท่านอยู่นะครับผมกะไปรับของชำร่วยกันได้นะครับผม ที่ฉลองมงคลสมรสนะครับ ระหว่างคุณผานิชนิพากับคุณกิติยวัฒน์นะครับ น้องใบเตยกับเฮียบาสนะฮะ วันนี้เฮาสิมาแนะนำให้ทุกท่านได้ฮู้จักนะครับว่า ครูบาเด้อมื้อนี้ตอนเพิ่นสอนเด็กหน่อยเพิ่นเว้าจังได๋น้อดิ ตอนเพิ่นสอนเด็กหน่อยเพิ่นยิ้มบ่นะครับ แล้วก็น้องเตยของเรานะครับ สาวการเงินโรงพยาบาลนะฮะ
เก็บภาพตอนนี้ได้ค่ะ มาค่ะ
Backdrop ก็สวยงามยิ่งใหญ่อลังการตัวมาอย่างสมภาคภูมินะครับ วันนี้สวย mini heart เป็นด้วยนะฮะ ไม่ต้องบอกเลยนะ mini heart ยกมือขึ้นเลยนะครับ คุณแม่ ท่าประจำนะฮะ
โอเคครับ มองกล้องครับ3 2 1ครับทุกท่าน3 2 1ครับกล้องนี้ด้วยครับ3 2 1ครับ mini heart ครับหัวใจดวงน้อยๆจ้า โอเคครับ
พี่น้อง เราอันอิหยังก็ตายอายเราตายแล้วมาบอก
แมนก็สิออกไปพุ่นติ
บ่
บาย ครับเดี๋ยว
หน้าไม่ถึงหลังดึงหลังไม่ถึงหน้าเพราะฉะนั้น
วันนี้งานแต่งหลานชายสุดที่รักครับ
ต้อง
คุณบาสเฮียบาสเฮียบาส
วางแผนการออมเงินการเก็บเงิน เพราะฉะนั้นขอฝากข้อคิดไว้ให้คืออดออมนะครับออมเงินออมทอง ไว้เป็นเพื่ออนาคต อนาคตเราไม่ใช่มีแค่สองนะครับ <laughs> มันจะได้มีเพื่อนเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องวางแผนครอบครัวนะครับ ร่วมแรงร่วมใจมาเป็นสักขีพยานกับการให้รักกันแพงกันนะครับก็ขอบคุณท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและ ขออำนวยอวยพรให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านหากงานเลิกแล้วนะครับกลับบ้านโดยสวัสดิภาพปลอดภัยขอบคุณมากครับ
เต็มแก้วนะฮะเติมน้ำแข็งกันดิ ให้เต็มแก้วนะครับให้เต็มแก้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ เอาน้ำอ้อยให้คู่บ่าวสาวหน่อยให้ท่านประธานหน่อยฮะ ชูแก้วขึ้นมา พร้อมกันนะครับทุกท่านครับ ใช่ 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 ใช่ใช่ใช่ หมดแก้วครับท่านครับ ผู้ใดว่าป้าโทษว่าไงนะ โอ้ยอำนาจตัวนี้บ่เป็นสารคามสีได้น้ำบ่ต้องเลยนะครับเนาะ โอ้ผมออกพรรษาผมงดเหล้าออกพรรษา ขอบคุณทุกท่านครับปรบมือดังๆหน่อยครับ
ได้แล้วจ้า
ครับขอเชิญทุกท่าน ผู้หลักผู้ใหญ่กล่าวอวยพรก่อนนะครับ
ให้เป็นพลเมืองดีของชาติ ของโลกสืบไป ก็ต้องขอขอบคุณท่านเจ้าภาพนะครับที่ให้ โอกาส ถือว่ามาค่อนข้างสาย มาค่อนข้างสายก็ขออภัยด้วยขอบคุณครับ
ครับผม 5 3 2 1ครับ
เดี๋ยวขอเชิญเป็น ชุดแรกก่อนนะครับขอเชิญญาติฝ่ายสันพระสิทธิ์ท่านใดที่ยังไม่ถ่ายนะครับก็ขอเชิญร่วมถ่ายภาพกับคู่บ่าวสาวได้นะครับ
ขอฝั่งนี้ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ยังว่างครับฝั่งนี้ยังว่าง โอเคครับทีนี้ทุกท่านครับทางฝั่งนี้ถอยหลังหน่อยครับ
ครับตอนนี้เป็นยโสธรก่อนนะครับ
3 2 1 mini heart เลยครับ
โอ้มาแต่ทางไกลกับมีแต่ยโสธรกับมานะครับผม ครบนะฮะอุบลอำนาจยโส
โอเคทีนี้เอางี้ดีกว่ายายอยากให้บ่าวสาว
ยายจับแล้ว
อยากให้บ่าวสาวมีลูก
มีสารคาม
กินข้าวเช้าอยู่ก็กินไม่ได้